สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะพามาทอดปลาส้มนะคะ นี่ปลาส้มซื้อมาจากตลาดนะคะ ปลาตะปลาตะเพียนนะคะ แต่ว่าไม่เปรี้ยวเยอะนะคะ ยายไม่ชอบเปรี้ยวเยอะ พอดีพอดีขนาดพอดีนะคะ เราซื้อปลามาแล้วเราก็ เอาแป้งทาก่อนนะคะ ทาแป้งก่อนนะคะ ทาแป้งเรามีแป้งอะไรก็ได้นะคะ แป้งมันก็ได้ แป้ง ที่กรอบก็ได้ไม่เป็นไร ทำไม่ให้ไม่ติดกระทะเฉยๆนี่ยายก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้ว ก็วางปลาลงไปเลยจ้า นี่ วางปลาลงไปเลย ค่อยๆทอดไปนะคะทุกคน ทอดไปเรื่อยๆ ทอดไฟกลางนะคะทุกคน ไฟกลางนะคะ อย่าเอาไฟแรง ถ้าไฟแรงมันจะไหม้ก่อนสุกนะคะ เอาแป้งแป้งทาแบบที่ยายทำนะคะ แป้งอะไรก็ได้ แป้งมันก็ได้ แป้งกรอบก็ได้ แป้งข้าวโพดแป้งอะไรได้หมดจ้า แต่แป้งข้าวเจ้ายายยังไม่เคยทำ ก็น่าจะได้อยู่นะคะ ทอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าข้างล่างเหลืองแล้วเราก็พลิกกลับด้านค่ะ นี่ไม่ติดกระทะนะคะ เห็นไหม ทอดไปเรื่อยๆค่ะ <coughs> นะเหลืองอลามเลยจ้าทุกคน น่ากินนะคะ อืม น่ากินน่ากิน อืม ทอดแบบนี้อร่อยมากๆนะคะทุกคน กรอบแล้วก็ไม่ติดกระทะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ยายซื้อมาสองตัวนะคะ ปลาส้ม แต่จะทอดปลาเอาทอดตัวเดียวพอ เพราะว่าจะกินไม่หมดนะคะ ทอดแล้วเราก็ทอดพริกลงไป พริกทอดนะคะกินกินแก้มกับ ปลาส้มอร่อย ทอดไปกันน้ำมันมันเดียวกันเลยค่ะ เวลาจะกินแล้วก็หั่นหอมแดงบีบมะนาวนะคะ แล้วแต่ชอบ คนไหนชอบมะนาวก็บีบนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องบีบนะคะ โอเคพริกสุกแล้ว แล้วยายก็ตักออกนะคะ ใส่จานไว้ก่อน เดี๋ยวดูจ้ะสุกหรือยัง โอ้ จานนี้ก็เหลืองค่ะ สุกแล้วขึ้นเลยขึ้นไว้ บนน้ำมันนะคะ ให้เขา น้ำมันสะเด็ด โดย ไม่ต้องใช้กระชอนหรืออะไร น้ำมันกระเด็ดตรงข้างๆเลยค่ะทุกคนเห็นไหมคะ อืมน่ากินน่ากิน <coughs> เสร็จแล้วก็ตักออก นี่ ตักออกมาใส่จานที่มีพริกอยู่นะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปหั่นหอมแดงใส่แล้วก็หั่นมะนาว ข้างๆนะคะ อ่าทำตามนะคะทอดแบบนี้จะกรอบแล้วก็อร่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองจ้าสวัสดีค่ะ